สวัสดีค่ะ MaemodTarot เองค่ะ วันนี้นะคะกลับมากับคำถามที่ว่า หางานเสริมดีไหมทำงานเพิ่มดีหรือเปล่านะคะในรูปเนี่ยเป็นควงงานควงเหรียญกันอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก่อนจะมาดูคำทำนายเลือกดูก่อนนะคะ ว่าชอบไพ่แบบไหนชอบหน้าไพ่แบบไหนแล้วเดี๋ยวมาดูคำทำนายของหน้าไพ่ที่คุณเลือกกันนะคะ อย่าลืมกดเลิฟให้ด้วยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เลือกหน้าไพ่ใบนี้เดี๋ยวมาดูไพ่เสี่ยงทายของสำรับนี้กันนะคะ ว่าไพ่จะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับงานเสริมให้คุณบ้างนะคะไพ่บอกว่านะคะ ถ้า เอ่อ ณ ตอนนี้นะคะ ณ ช่วงเวลานี้เนี่ย ให้คุณโฟกัสไปที่งานเดียวก่อน งานเดียวงานหลักของคุณก่อนนะคะ อ่ะ ดูจากหน้าไพ่ หน้าไพ่เนี่ยเป็นถือสองเหรียญอยู่นะคะ สองเหรียญหมายถึงว่าควรจะมีงานเสริมเข้ามาดีไหมนะคะ จะได้ เอ่อ ควงสองงานเลย สองอย่างเลยเนี่ย แต่ไพ่เสี่ยงทายเนี่ยบอกมาว่าให้จับงานเดียวงานหลักของคุณก่อน เอาให้มั่น เอาให้อยู่นะคะ เพราะว่างานนี้เนี่ย งาน งานประจำที่ทำอยู่เนี่ย ถ้าทำให้ดีเนี่ย ยังไงก็น่าจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าแน่นอน แล้วก็น่าจะเป็นงานที่ เอ่อ จะต้องเดินทางด้วย หรือว่าถ้า ถ้าเป็นงานที่จะต้องเดินทางเนี่ย การที่จะมีงานเสริมเข้ามาเนี่ย อาจจะทำให้เหนื่อยมากเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้โฟกัสงานหลักงานเดียวที่มีอยู่เนี่ย อาจจะได้ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เสี่ยงทายยังแนะนำว่าให้คุณทำงานเดียวงานเดิมให้ดีก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่เสี่ยงทายกันว่าไพ่เสี่ยงทายจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้าง โอเคไพ่เสี่ยงทายออกมาสำหรับหน้าไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ที่กำลังอยากจะควงสองงานเนี่ย ไพ่บอกว่าอย่าพึ่งเลย เดี๋ยวจะวอดวายไปกันใหญ่ ตอนนี้อยู่กับงานเดียวงานเดิมไปก่อนนะคะ เอ่อ การที่มีงานเสริมเข้ามาเนี่ย อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่พร้อม ยังไม่พร้อม แล้วก็จะรับไม่ไหว เดี๋ยวจะวอดวายกันไปหมดนะคะ ทั้งงานใหม่งานเสริม แล้วก็สุขภาพของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นไพ่เสี่ยงทายยังไม่แนะนำค่ะ ยังไม่แนะนำให้ควงสองงาน ทำงานเดิมงานเดียวที่เรามีอยู่ ยึดมั่นทำให้มันดีก่อนนะคะ